โอ้ สั่นๆหน่อยครับตอดมือครับ โอ้คุณน้ำ ปอด ก้อนนี่ไหม โอ้ โอ้ เหยียบทีเดียวไม่ไหว โอ้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง ตามตัวมาครับลังนี่ โอ้ หุ่มน้ำครับโอ้โห ต้นนี้มีน้ำสองชนิดครับ โอ้ได้มีมากครับนี่ครับ มีน้ำถูกรูครับ มีน้ำถูกรูเลยครับมิม เต็มเปี้ยเลยครับ รังไม่ใหญ่แต่ว่าโอ้โห น้ำ ป๊อดหนักเลยครับ น้ำถูกรูครับ เห็นผึ้งครับรังยังใหญ่ครับ โอ้โหไม่จะเอาได้ครับ ระวังมีมือก่อน ไม่จะเอาได้เนาะ มีน้ำสองชนิดครับ นี่อีกชนิดหนึ่งครับนี่ ชนิดชนิดนี้ใบน้อยครับ ใบน้อยแต่ว่ามีน้ำ นี่อีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นน้ำตะคองครับ น้ำตะคอง น้ำ ไม่ ไม่หักครับ ไม่หักง่ายๆด้วย เหมือนเล็บเนี่ยครับ เหมือนตะขอเลยครับ โอ้ยบนยอด ทางน้ำโอ้โหนานเลยครับ เดี๋ยวซูมครับ เห็นแล้วก็ต้องตีครับโอ้ เชือกแทบใช้ไม่ได้เลยครับ โยงไม่ได้อีกต่างหาก โยงลงมากมีแต่น้ำกับข้างล่างนี่ เกาะน้ำแหละต้องค่อยๆเอาลงมาทีละอย่างครับ ต้องหัวน้ำก่อนแล้วก็ลังตามหลัง ซูมได้ด้านเดียวครับด้านอื่นซูมไม่ได้เลย แทบจะไม่เห็นรังครับ น้ำเยอะ ตัวเขาออกทางขวานี่แหละครับแถบนี้ ด้านนี้ไม่มีตัวเขาออกครับเขาออกช่วงนี้ เอาครับทำครบเดี๋ยวเจอกัน สู่กันสักตั้ง อีกสักครู่ โอ้โหขึ้นมาแล้วครับพี่น้องโคมเลยครับ โคมหนามเลย ตอดครับกำลังหวงเลยล่ะ ช่วงนี้ อ๋อหัวน้ำครับโอ้ คือ รังยังใหญ่ครับ โอ้สั่นเลยครับ หมุดมาได้พักหนึ่งแล้วก็โคมมาอีกพักหนึ่ง ต้องรีบครับ โอ้ สั่นๆหน่อยครับตอดมือครับ โอ้หัวน้ำขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ๋อกำลังใส่เที่ยวสองครับ รังยังใหญ่ครับ คือ ตั้งกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่ โอ้หัวน้ำไหม ใหญ่มาก ชัดๆไปเลย ส่วนของหัวน้ำ ระยะหวงเลยแหละ กำลังใส่เที่ยวสอง อ๋อ ตอดตัด เซ่เลย ตอดได้ตอดไปหัวน้ำขนาดนี้ โอ้ ล้างก่อนครับ หัวเลย อ๋อ เห็นเกสรด้วยครับเด้อ ใส่สองถุงครับ ใหญ่ เออ คืน มองเห็น น้ำ เกสรโอ้มีน้ำด้วย โอ้ ปอด ก้อนนี่ไหม โอ้ โอ้ แทบจะเดียวไม่ไหว โอ้ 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 เอาครับ โอ้โห หนักหนัก พี่น้อง คืนสองรอบ รอบแรกเอาหัวหน้ำลงมาครับ มันหนัก รอบสองขึ้นไปเอาลังครับ ลังได้ขอบนอกนะครับนี่ โอ้อย่างใหญ่ครับ นี่ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ อาจจะไม่ระทึกเหมือนโกโปร โกโปรจะระทึกน้ำครับ <laughs> โอ้โห แดงโล่เลยมือ น้ำก็ ตอดอีกต่างหากครับตอดเป็นซิปเลยครับขานี่โดนครับ โดน แต่ถ้าขาลงไม่เป็นไรครับขาลงไม่โดนตอด โอ้ลังอย่างใหญ่ครับ ขอบนอกครับ สี่ชิ้น หัวน้ำ อะไรมันจะคักปะเนื้อ โอ้โห สองก้อน โอ้โห ยังคัก อ้า อ้าอย่างใหญ่ ไม่สิบโลก็เกือบแล้วครับ หัวน้ำนะ อ๋อ คุ้มเลยครับ เห็นบินมาแม่เดียว <laughs> บินเลียดเลียดครับ หน้าหนาวบินไม่สูงครับบินเลียดเลียดแต่ว่าผึ่งอยู่บนยอดก็หนาม โอ้ ผึ่งกำลังไล่ครับใส่เที่ยวสองหรือว่ากำลังถอด ตัวต้ออ่อน ก็กำลังไล่ แล้วเราไปถึงลังชาด้วย มันมีแต่หนาม หมุดไปแล้วก็ต้องไปโคมค้อมคอนอีกครั้งหนึ่ง ช่วงระยะเวลา เปลี่ยนจาก หลอดไปโคมนั่นแหละครับยากตรงนั้นแหละครับ ครับพี่น้องพอแล้วครับลังเดียวกลับบ้านครับคุ้มแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ